กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง perspectiveflow วันนี้ช่องของเรามานำเสนอมุมมองแฟนมวยต่างชาติ อีกหนึ่งไฟท์ที่น่าจดจำ ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ปะทะสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ทั้งโหดมันและรุนระทึกมาก จาก Channel YouTube ของ ONE Championship สากลได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอการต่อสู้กันระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม กับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ทั้งคู่นั้นได้มาต่อสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งก็สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีในปี 2021 หลังจากการแข่งขันปรากฏว่าคนที่ชนะคือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง หลังจากเรื่องนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีแฟนมวยชาวต่างชาติ เข้ามาแสดงมุมมองหลากหลายมุมมอง ไปฟังกันเลยครับ ว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากมุมมองแรกเลยครับ จะบอกว่าตะวันฉายเพิ่งปล่อยเวทขึ้นไปก็ไม่ได้ เพราะช่วงนั้นสิทธิชัยอยู่ในช่วงขาลงเหมือนกัน ต้องยอมรับว่าสุดจริงๆในช่วงพีคๆสิทธิชัย มุมมองต่อมาครับ สิทธิชัยแพ้ซุปเปอร์บอนส่วนซุปเปอร์บอนแพ้ตะวันฉาย ตะวันฉายแพ้สิทธิชัย วนๆกันไป มุมมองต่อมาครับ สงสัยมากนานและเวลาต่อยมวยทำไมต้องจับกางเกงตลอดเพื่ออะไร มุมมองต่อมาครับ ดูทั้งคู่เหมือนเล่นเป่าเล่นชิงกัน ดูเหมือนทั้งคู่สนุก เราคนดูได้กำไรเห็นเชิงมวยไทยระดับโลก มุมมองต่อมาครับ ตะวันฉายดึงกางเกงบ่อยมาก ผมไม่ความรู้เรื่องมวยแต่ถ้าติดเป็นนิสัยจะดีไหมหนอ มุมมองต่อมาครับ เมย์แกร่งกว่าแต่ระวังด้วยเยอะเกินไปเลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ จังหวะทำได้ไม่ทำ ให้ต่อเนื่องแลกกันยังไงตะวันฉายก็สู้ไม่ได้ ตะวันฉายเหมือนไม่ได้เตรียมตัวมาให้เต็มที่ อาจจะประมาทประเมินเมย์ต่ำไป สุดท้ายหมดแรงทำอะไรเมย์ไม่ได้เลย มุมมองต่อมาครับ ผมเป็นนักมวยกัมพูชา เดิมพันหรือชนะแบบนักมวย ผมมีธนบัตร 10,000 ใบเท่ากัน ปากเปล่าไม่มีปากกาหรือหนังสือ มุมมองต่อมาครับ กติกาที่ตะวันฉายถนัด แต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ เสียดายที่สิทธิชัยปัจจุบันฝีมือดรอปลง งั้นคงได้รีแมตช์กันอีก มุมมองต่อมาครับ ไม่ได้เข้าข้างทางไหน ถ้าให้เสมอคงไม่ขัดตาดูแล้วตะวันฉายไม่มีอะไรเลย มุมมองต่อมาครับ สามารถคือนักสู้มวยไทยระดับตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล มูฮัมหมัดอาลีในมวยไทยแพะตัวจริง แพะในที่นี้ก็หมายถึง God นะครับ มุมมองต่อมาครับ เรื่องดึงกางเกงการครับ ถึงตอนนี้จะพัฒนาไปมาก แต่การดึงกางเกงยังติดตัวอยู่แก้ไม่ได้ครับ มุมมองต่อมาครับ คือยังไงยังไงทั้งคู่ก็เล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายแน่นอนครับ ใช้ชั้นเชิงว่ากันใครเหนือกว่าใคร มุมมองต่อมาครับ ดูครั้งนี้แล้วชักไม่แน่ใจนัดที่จะเจอโจ ณัฐวุฒิเสียแล้วมีแผ่วได้ ถ้าโจบี้ติดตลอดก็มีสิทธิ์หมดนะเนี่ย มุมมองต่อมาครับ ก็ไปข้างหน้า 3 ปีตะวันฉายโดยขั้นพื้นฐานแล้วดีที่สุดในขณะที่สิทธิชัยไปในทิศทางตรงกันข้าม มุมมองต่อมาครับ แพ้ 30 ในการวิเคราะห์ YouTube ของฉัน ฉันเห็นว่าวิดีโอของฉันได้รับการแนะนำวิดีโอนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไร แต่ฉันรู้สึกขอบคุณและรู้สึกขอบคุณ ดังนั้น ฉันจึงมาที่นี่เพื่อกดไลค์และแสดงความคิดเห็นเพื่อแสดงความขอบคุณ มุมมองต่อมาครับ สู้ได้สูสีมากครับ เก่งทั้งคู่ครับ แต่ส่วนตัวชอบทางมวยตะวันฉายยก 3 เหมือนเริ่มหมด สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้นักมวยไทยทุกคนครับ มุมมองต่อมาครับ ใช่ ไฟต์นี้ชิล ก้าวหน้าไปนิดหน่อย ไม่มาก ทั้งคู่เข้ากันได้ดี ถ้าผมต้องให้คะแนนพวกเขา ผมคงให้คะแนนซิดชนะเหมือนกัน มุมมองต่อมาครับ ให้ตายเถอะ ฉันอยากเห็น คอนเนอร์ เอ็มซีเจนเกอร์ หรือ เดสมิธ โพรเวีย ต่อสู้แบบวันจริงๆ เพื่อดูว่านักมวย MMA ระดับโลกปะทะมวยไทยคิกบ็อกซิ่ง มันต้องเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจแน่ๆ มุมมองต่อมาครับ ฉันไม่มีคนโปรดที่นี่ และฉันก็เรียกมันแบบเดียวกับกรรมการ ผู้ประกาศพูดถูกที่การต่อสู้แบบนี้สมควรได้รับ 5 นัด นับถือนักสู้ทั้งสองคน มุมมองต่อมาครับ คลิปนี้นานแล้วครับ เขาเอามาลงให้ดูย้อนหลังครับ สังเกตง่ายๆ คือปัจจุบันตะวันฉายมีรอยสักตรงลำตัวด้านข้าง สำหรับมุมมองในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนมวยชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นมุมมองทั้งหมดของแฟนมวยชาวต่างชาติได้ ขอบคุณครับ